ความทุกข์จำนวนมากในชีวิตไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ร้ายแรง ไม่ได้เกิดจากความขาดแคลน ไม่ได้เกิดจากโชคชะตาที่โหดร้ายอย่างที่มักเข้าใจกัน หากแต่เกิดจากสิ่งที่อยู่ใกล้ตัว อยู่ในใจ และเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยไม่รู้ตัว นั่นคือความคาดหวังต่อผู้อื่น ความคาดหวังเป็นสิ่งที่ดูเหมือนงดงามในตอนเริ่มต้น เพราะมันมักแฝงมากับความรัก ความหวังดี ความผูกพัน และความเชื่อใจ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความคาดหวังนั้นกลับค่อยๆ กลายเป็นภาระ เป็นแรงกดดัน และเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ที่ลึกและยาวนาน โดยเฉพาะเมื่อความคาดหวังนั้นไม่ได้รับการตอบสนองอย่างที่ใจคิดไว้ หลายคนอาจไม่เคยตั้งคำถามกับตัวเองเลยว่า เหตุใดจึงรู้สึกน้อยใจ เหตุใดจึงรู้สึกผิดหวัง เหตุใดจึงโกรธ เศร้า เสียใจ หรือรู้สึกว่าตนเองไม่มีค่า ทั้งที่อีกฝ่ายไม่ได้ทำร้ายโดยตรง สิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งคือ ใจของเราเองได้สร้างภาพบางอย่างขึ้นมา แล้วเชื่อว่าคนอื่นควรจะเป็นเช่นนั้น ควรจะคิดเช่นนั้น ควรจะทำเช่นนั้น เพื่อให้ตรงกับสิ่งที่ใจเราคาดหวังไว้ เมื่อความจริงไม่เป็นไปตามภาพในใจ ความทุกข์จึงเกิดขึ้น ในหลักธรรมะ ทุกข์เช่นนี้ไม่ได้เกิดจากคนอื่นโดยตรง แต่เกิดจากตัณหา คือความอยาก ความต้องการที่ใจยึดถือเอาไว้ ความอยากให้คนอื่นเป็นอย่างใจ ความอยากให้เขาคิดเหมือนเรา รู้สึกเหมือนเรา ตอบสนองเหมือนที่เราหวัง ทั้งที่ในความเป็นจริง คนแต่ละคนมีเหตุปัจจัย มีความคิด มีประสบการณ์ และมีภาระของตนเองที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง การคาดหวังจึงเป็นการนำใจของเราไปผูกไว้กับการกระทำของผู้อื่น และเมื่อใจถูกผูกไว้เช่นนั้น ใจย่อมไม่เป็นอิสระ เมื่อใดที่ผู้อื่นไม่เป็นไปตามที่คิด ใจเราก็ถูกดึงให้ตกลงสู่ความทุกข์ทันที ในชีวิตประจำวัน ความทุกข์จากการคาดหวังคนมักเกิดขึ้นในรูปแบบที่ดูเล็กน้อย แต่สะสมจนกลายเป็นบาดแผลในใจ เช่น คาดหวังว่าคนใกล้ตัวควรเข้าใจเราโดยไม่ต้องอธิบาย คาดหวังว่าความดีที่เราทำควรได้รับการเห็นค่า คาดหวังว่าความเสียสละควรได้รับการตอบแทน คาดหวังว่าความรักควรมั่นคงเหมือนเดิมเสมอ เมื่อสิ่งเหล่านี้ไม่เกิดขึ้น ใจจึงเริ่มตั้งคำถาม เริ่มโทษ เริ่มเปรียบเทียบ และเริ่มเจ็บปวดโดยไม่รู้ตัว ความทุกข์เช่นนี้ไม่จำเป็นต้องมีคำพูดรุนแรง ไม่จำเป็นต้องมีการทะเลาะกัน แต่เป็นความทุกข์ที่ค่อยๆ กัดกินใจอย่างเงียบงัน หลักธรรมะชี้ให้เห็นว่า ความคาดหวังนั้นตั้งอยู่บนความไม่รู้ คืออวิชชา ใจไม่รู้เท่าทันความจริงของสรรพสิ่ง ไม่รู้ว่าทุกคนล้วนเป็นไปตามเหตุปัจจัย ไม่รู้ว่าจิตใจของคนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่รู้ว่าความรู้สึกวันนี้ไม่ใช่ความรู้สึกของวันพรุ่งนี้ เมื่อไม่รู้เช่นนี้ ใจจึงไปยึด ไปถือ ไปกำหนด และไปบังคับความจริงให้เป็นอย่างใจตนเอง แต่ความจริงไม่เคยยอมให้ใครบังคับ เมื่อใดที่ใจพยายามฝืนความจริง เมื่อนั้นความทุกข์ย่อมเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ไม่ใช่เพราะใครใจร้าย ไม่ใช่เพราะใครเปลี่ยนไป แต่เพราะใจเรายังไม่ยอมรับความจริงของความไม่เที่ยง ความไม่แน่นอน และความไม่สามารถควบคุมได้ ในทางธรรม การคาดหวังคนจึงเป็นการแบกภาระเกินจำเป็น เป็นการนำเอาอำนาจการตัดสินความสุขและความทุกข์ของตนไปฝากไว้กับผู้อื่น เมื่อเขาทำดี ใจเราก็สุข เมื่อเขาทำไม่ตรงใจ ใจเราก็ทุกข์ ใจจึงขึ้นลงตามการกระทำของคนอื่นอย่างไม่มีที่สิ้นสุด สิ่งนี้เองที่ทำให้ใจอ่อนล้า เหนื่อยล้า และรู้สึกว่าชีวิตเต็มไปด้วยความผิดหวัง ทั้งที่แท้จริงแล้ว ชีวิตไม่ได้ทำร้ายเรา แต่ใจเราต่างหากที่ไปสร้างเงื่อนไขให้ตัวเองต้องทุกข์ การเข้าใจทุกข์เพราะคาดหวังคน จึงไม่ใช่การกล่าวโทษตนเอง แต่เป็นการเริ่มมองเห็นกลไกของใจอย่างตรงไปตรงมา เห็นว่าใจได้สร้างความหวังบางอย่างขึ้นมา แล้วเผลอคิดว่ามันควรเป็นความจริง ทั้งที่มันเป็นเพียงความคิด ความรู้สึก และความอยากของเราเท่านั้น ในหลักอริยสัจทุกข์เช่นนี้จัดเป็นทุกข์ที่เกิดจากสมุทัย คือเหตุแห่งทุกข์ ซึ่งก็คือความยึดมั่นถือมั่นในความคาดหวังนั่นเอง เมื่อใจยึดว่าเขาควรเป็นแบบนี้ ใจยึดว่าเขาไม่ควรเป็นแบบนั้น ใจก็สร้างกรอบขึ้นมาล้อมตัวเองโดยไม่รู้ตัว และกรอบนั้นเองที่ทำให้ใจอึดอัด คับแคบ และหายใจไม่ทั่วท้อง หากพิจารณาอย่างลึกซึ้ง จะพบว่าความคาดหวังไม่ได้เกิดจากความรักอย่างแท้จริง แต่เกิดจากความกลัวซ่อนอยู่ข้างใน กลัวว่าจะไม่สำคัญ กลัวว่าจะไม่ถูกรัก กลัวว่าจะไม่ได้รับการยอมรับ กลัวว่าจะถูกทอดทิ้ง ใจจึงพยายามยึดคนอื่นไว้ด้วยความคาดหวัง โดยหวังว่าการยึดนั้นจะทำให้ตนเองปลอดภัย แต่ความจริงกลับตรงกันข้าม ยิ่งคาดหวัง ยิ่งผูก ยิ่งกลัว ยิ่งทุกข์ เพราะใจไม่เคยได้ความมั่นคงจากสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา คนเปลี่ยน สถานการณ์เปลี่ยน ความรู้สึกเปลี่ยน ไม่มีสิ่งใดหยุดนิ่งพอจะรองรับความคาดหวังของใจได้ถาวร ธรรมะจึงไม่ได้สอนให้เลิกคบคน ไม่ได้สอนให้ตัดความสัมพันธ์ แต่สอนให้รู้จักวางใจให้ถูก วางใจให้สอดคล้องกับความจริง วางใจโดยไม่เอาความสุขของตนไปผูกไว้กับการเป็นไปของผู้อื่น เมื่อใจเริ่มเห็นเช่นนี้ ความทุกข์จะเริ่มคลายลงอย่างช้าๆ ไม่ใช่เพราะใครเปลี่ยน แต่เพราะใจเราเริ่มเปลี่ยนมุมมอง เริ่มเข้าใจความจริง และเริ่มคืนอิสระให้ตนเอง นี่คือจุดเริ่มต้นของการพ้นทุกข์จากความคาดหวังคน เป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ที่จะอยู่กับผู้คนด้วยใจที่เบา ไม่กดดัน ไม่เรียกร้อง และไม่แบกความหวังหนักเกินไป และเมื่อใจเริ่มเบา ความสัมพันธ์ก็จะเริ่มเปลี่ยน ไม่ใช่เพราะคนอื่นดีขึ้น แต่เพราะใจเราไม่ทุกข์เหมือนเดิม เมื่อพิจารณาความทุกข์จากการคาดหวังคนให้ลึกลงไป จะพบว่าความคาดหวังไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ แต่มีโครงสร้าง มีกลไก และมีเหตุปัจจัยรองรับอยู่ภายในใจอย่างเป็นระบบ หากไม่เห็นกลไกนี้อย่างชัดเจน ใจก็จะวนกลับไปสร้างความคาดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้จะเคยเจ็บ เคยผิดหวัง เคยสัญญากับตัวเองว่าจะไม่หวังอีกแล้วก็ตาม กลไกแรกที่สำคัญคือการยึดความสัมพันธ์เป็นตัวตน ใจเผลอผูกคุณค่า ความหมาย และความมั่นคงของตนเองไว้กับความสัมพันธ์นั้น เมื่อใจคิดว่าใครบางคนสำคัญ ใจก็เริ่มกลัวการสูญเสีย และเมื่อมีความกลัว ใจก็เริ่มสร้างความคาดหวังขึ้นมา เพื่อควบคุมความไม่แน่นอนนั้น ความคาดหวังจึงทำหน้าที่เหมือนเชือกที่ใจใช้รัดความสัมพันธ์ไว้ โดยหวังว่าจะทำให้สิ่งที่กลัวไม่เกิดขึ้น แต่ในความเป็นจริง เชือกนั้นกลับรัดใจของผู้ถือมากกว่ารัดใครอื่น ใจที่ยึดความสัมพันธ์เป็นตัวตน มักจะคิดโดยไม่รู้ตัวว่า ถ้าเขาเปลี่ยนไป แปลว่าเรามีค่าน้อยลง ถ้าเขาไม่ใส่ใจ แปลว่าเราไม่สำคัญ ถ้าเขาไม่เป็นอย่างที่คิด แปลว่าเราถูกปฏิเสธ ความคิดเช่นนี้ทำให้ใจไม่สามารถแยกความเป็นจริง ออกจากการตีความของตนเองได้ ใจจึงทุกข์ซ้อนทุกข์ ทุกข์จากเหตุการณ์ และทุกข์จากความหมายที่ใจสร้างเพิ่มขึ้น กลไกถัดมาคือความจำ ความทรงจำ และประสบการณ์ในอดีต ใจที่เคยได้รับการดูแล เคยได้รับความใส่ใจ หรือเคยได้รับการตอบสนองในรูปแบบหนึ่ง จะเผลอจดจำรูปแบบนั้นเป็นมาตรฐาน แล้วนำมาตรฐานนั้นไปวางทับปัจจุบันโดยไม่รู้ตัว เมื่อปัจจุบันไม่เหมือนอดีต ใจก็เริ่มตั้งคำถาม เริ่มเปรียบเทียบ และเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ทั้งที่ความจริงแล้วทุกสิ่งกำลังเปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัย ในหลักธรรมะ ภาวะเช่นนี้ไม่ได้ผิด แต่การยึดความจำเป็นความจริงถาวรต่างหากที่เป็นเหตุแห่งทุกข์ เพราะใจไม่ยอมรับว่าปัจจุบันไม่จำเป็นต้องเหมือนอดีต และอนาคตก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนปัจจุบัน ใจจึงต่อต้านความเปลี่ยนแปลง และการต่อต้านนั้นเองที่ทำให้เกิดความอึดอัด เจ็บปวด และไม่สบายใจ อีกกลไกหนึ่งที่สำคัญมากคือความคุ้นชิน ใจคุ้นชินกับการได้รับบางสิ่งจากใครบางคน เมื่อสิ่งนั้นลดลงหรือหายไป ใจจะรู้สึกเหมือนขาดบางอย่าง ทั้งที่ในความเป็นจริง สิ่งนั้นไม่เคยเป็นของเราตั้งแต่แรก แต่ใจเผลอรับมันมาเป็นสิ่งที่ควรได้ ควรมี และควรเป็น ความคุ้นชินจึงกลายเป็นความคาดหวังโดยไม่รู้ตัว เมื่อใจคุ้นกับการได้รับคำพูดบางอย่าง การกระทำบางอย่าง หรือความรู้สึกบางอย่าง ใจก็เริ่มคิดว่าสิ่งนั้นควรดำรงอยู่เสมอ และเมื่อมันไม่เป็นเช่นนั้น ใจก็เกิดความว่าง ความโหวง และความไม่มั่นคง ความรู้สึกเหล่านี้ทำให้ใจพยายามเรียกร้อง กลายเป็นการคาดหวังที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ในทางธรรมะ ภาวะเช่นนี้เรียกได้ว่าเป็นการใช้ชีวิตด้วยอำนาจของความอยาก ใจถูกผลักดันด้วยตัณหา คืออยากให้เป็น อยากให้ได้ และอยากให้คงอยู่ เมื่อความอยากไม่สมหวัง ใจก็เกิดโทสะ เมื่อความอยากสมหวัง ใจก็เกิดความกลัวว่าจะสูญเสีย ทั้งสองอย่างล้วนทำให้ใจไม่เป็นอิสระ เหตุปัจจัยสำคัญที่ทำให้เราวางความคาดหวังไม่ได้ คือการไม่รู้จักใจตนเอง ใจไม่เคยถูกสังเกต ไม่เคยถูกเรียนรู้ และไม่เคยถูกทำความเข้าใจอย่างจริงจัง เมื่อใจรู้สึกอะไร ก็มักเชื่อทันทีว่าเป็นความจริง เมื่อใจคิดอะไร ก็มักยึดทันทีว่าเป็นเหตุเป็นผล ใจจึงกลายเป็นผู้กำหนดทิศทางชีวิต โดยไม่มีสติคอยดูแล เมื่อการไม่รู้จักใจตนเองทำให้เราไม่เห็นว่าความคาดหวังนั้นเกิดขึ้นในใจเราเอง ไม่ได้เกิดจากผู้อื่น เมื่อไม่เห็นเช่นนี้ ใจก็เผลอโทษคนอื่น เผลอรอให้คนอื่นเปลี่ยน และเผลอคิดว่าความสุขของเราขึ้นอยู่กับการกระทำของใครบางคน ธรรมะสอนให้ย้อนกลับมาดูที่ต้นเหตุ คือดูที่ใจ ดูที่ความคิด ดูที่ความรู้สึก และดูที่ความยึดมั่นที่เกิดขึ้นภายใน เมื่อเห็นว่าใจเป็นผู้สร้างความคาดหวัง ใจก็เริ่มมีโอกาสที่จะปล่อยวาง เพราะสิ่งที่ใจสร้าง ใจก็เรียนรู้ที่จะไม่สร้างต่อได้ แต่อย่างไรก็ตาม การวางความคาดหวังไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะความคาดหวังมักจะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นความรัก เป็นความผูกพัน และเป็นความห่วงใย ใจจึงกลัวว่าถ้าวางความคาดหวังแล้ว ความสัมพันธ์จะจืดจาง จะห่างเหิน หรือจะหมดความหมาย ความกลัวนี้เองที่ทำให้ใจยึดความคาดหวังไว้แน่น แม้จะรู้ว่ามันทำให้ทุกข์ ในความเป็นจริง ความรักที่แท้ไม่ได้ต้องการความคาดหวัง แต่ต้องการความเข้าใจ ความเมตตา และการยอมรับความเป็นจริง ความคาดหวังเป็นเพียงความต้องการของใจที่ยังไม่มั่นคง เมื่อใจมั่นคงมากขึ้น ความคาดหวังก็จะค่อยๆ ลดลงโดยธรรมชาติ การเริ่มต้นวางความคาดหวังจึงไม่ใช่การฝืนใจให้ไม่หวัง แต่เป็นการฝึกใจให้เห็นความจริง เห็นว่าคนอื่นไม่ใช่ทรัพย์สิน เห็นว่าความรู้สึกไม่ใช่ของถาวร และเห็นว่าความสุขไม่ควรต้องฝากไว้กับใคร เมื่อใจเริ่มเห็นเช่นนี้ แม้ความคาดหวังจะยังเกิดขึ้นบ้าง ใจก็จะไม่หลงตามไปเหมือนเดิม ใจจะเริ่มรู้ทัน เริ่มหยุด และเริ่มปล่อยวางได้บ้างทีละเล็กทีละน้อย ความทุกข์จึงเริ่มเบาบางลง ไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยน แต่เพราะใจเริ่มเปลี่ยนวิธีมองโลก เมื่อเห็นกลไกของใจที่สร้างความคาดหวังแล้ว ขั้นตอนถัดไปไม่ใช่การต่อสู้กับความคาดหวัง ไม่ใช่การตำหนิตนเองว่าใจยังอ่อนแอ หรือบังคับให้ใจต้องเลิกหวังโดยฉับพลัน เพราะการบังคับใจให้ไม่หวัง เป็นเพียงการสร้างความคาดหวังรูปแบบใหม่ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง คือคาดหวังว่าใจควรจะวางได้ ควรจะดีขึ้น และควรจะไม่ทุกข์ ทั้งที่ใจยังไม่ได้พร้อมเช่นนั้น หลักธรรมะจึงเน้นการฝึกใจด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ด้วยการกดทับ การฝึกใจเพื่อคลายความคาดหวัง เริ่มต้นจากการเรียนรู้ที่จะเห็นใจตามความเป็นจริง เห็นว่าความคาดหวังเป็นเพียงสภาวะหนึ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา และไม่ใช่ความจริงถาวร การฝึกแรกคือการรู้ทันความคิด เมื่อใดที่ใจเริ่มคิดว่าใครบางคนควรเป็นอย่างนั้น ควรทำอย่างนี้ ควรรู้สึกอย่างนั้น ให้หยุดดูความคิดนั้นด้วยใจที่เป็นกลาง ไม่ต้องผลักไส ไม่ต้องตามต่อ เพียงรู้ว่าขณะนี้ความคาดหวังกำลังเกิดขึ้นในใจ แค่นั้นก็เพียงพอ การรู้ทันเช่นนี้ทำให้ใจเริ่มแยกตัวออกจากความคิด ไม่หลอมรวมตนเองเข้ากับความคาดหวังเหมือนเดิม ใจเริ่มเห็นว่าความคิดเป็นเพียงสิ่งที่ผ่านเข้ามา ไม่ใช่คำสั่ง ไม่ใช่ข้อเท็จจริง และไม่จำเป็นต้องเชื่อเสมอไป เมื่อใจเริ่มมีระยะห่างจากความคิด ความทุกข์ก็เริ่มลดความรุนแรงลงอย่างเห็นได้ชัด การฝึกถัดมาคือการยอมรับความจริงของความไม่เที่ยง ทุกคนเปลี่ยน ความรู้สึกเปลี่ยน ความสัมพันธ์เปลี่ยน ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ในรูปแบบเดิมตลอดไป การยอมรับความจริงนี้ไม่ได้ทำให้ใจเย็นชา แต่ทำให้ใจอ่อนโยนต่อความเปลี่ยนแปลง ไม่ต่อต้านและไม่โทษใครเมื่อสิ่งต่างๆ ไม่เหมือนเดิม เมื่อใจยอมรับความไม่เที่ยง ใจก็จะค่อยๆ ลดความคาดหวังที่ว่าทุกอย่างควรเหมือนเดิม หรือควรเป็นอย่างที่ใจอยากให้เป็น ใจจะเริ่มอยู่กับสิ่งที่เป็นอยู่จริง ๆ มากขึ้น และความทุกข์จากการเปรียบเทียบจะค่อยๆ คลายลง อีกการฝึกหนึ่งที่สำคัญคือการฝึกเมตตา แต่เป็นเมตตาที่ไม่ผูกกับเงื่อนไข เมตตาที่ไม่ต้องการการตอบแทน ไม่ต้องการการยืนยันคุณค่า และไม่ต้องการให้ใครเป็นไปตามใจเรา เมตตาเช่นนี้ เริ่มจากการเมตตาตนเอง ยอมรับว่าใจเรายังอ่อน ยังกลัว และยังคาดหวังได้ ไม่ตำหนิ ไม่ซ้ำเติม และไม่เร่งรัดการเปลี่ยนแปลง เมื่อเมตตาตนเองได้ ใจก็จะค่อยๆ ขยายเมตตาไปสู่ผู้อื่น เห็นว่าเขาก็เป็นมนุษย์ที่มีความทุกข์ มีความกลัว และมีเหตุปัจจัยของตนเองเช่นเดียวกัน เมื่อเห็นเช่นนี้ ความคาดหวังที่แข็งกระด้างจะค่อยๆ อ่อนตัวลง กลายเป็นความเข้าใจมากขึ้น และความบีบคั้นใจจะลดลง ในหลักธรรมะ การฝึกใจให้วางความคาดหวัง ยังเกี่ยวข้องกับการฝึกสติในชีวิตประจำวัน การรู้สึกตัวขณะพูด ขณะคิด และขณะกระทำ เมื่อใดที่ใจเริ่มเรียกร้อง เริ่มน้อยใจ หรือเริ่มเงียบงันด้วยความคาดหวัง ให้รู้ทันอาการของใจนั้นโดยไม่ตัดสิน เพียงรับรู้ว่าใจขณะนี้กำลังทุกข์ เพราะความอยากบางอย่างไม่ได้รับการตอบสนอง การรับรู้อย่างตรงไปตรงมาเช่นนี้ จะทำให้ความทุกข์ไม่ทับซ้อน ไม่ขยาย และไม่ลุกลาม ความทุกข์จะถูกเห็นตามที่มันเป็น และเมื่อถูกเห็นอย่างชัดเจน มันจะเริ่มคลายกำลังลงโดยธรรมชาติ การฝึกใจอีกประการหนึ่งคือการแยกหน้าที่ของตนเองออกจากหน้าที่ของผู้อื่น หน้าที่ของเราคือการกระทำด้วยเจตนาดี พูดด้วยความจริงใจ และวางใจด้วยสติ ส่วนผลลัพธ์ การตอบสนอง และการเปลี่ยนแปลง เป็นเรื่องของเหตุปัจจัยที่เราไม่อาจควบคุมได้ เมื่อใจแยกเช่นนี้ได้ ความคาดหวังจะลดลง เพราะใจไม่แบกรับภาระเกินส่วนของตน ในความสัมพันธ์ เมื่อเราทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่โดยไม่ยึดผล ใจจะเบาขึ้นอย่างมาก ความสุขจะไม่ขึ้นอยู่กับว่าอีกฝ่ายเป็นอย่างไร แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราได้รักษาใจของเราอย่างไร อีกมุมหนึ่งที่สำคัญมากคือเห็นโทษของความคาดหวังอย่างชัดเจน ไม่ใช่เพียงรู้ว่ามันทำให้ทุกข์ แต่เห็นจริงว่าความคาดหวังทำลายความสงบ ทำลายความสัมพันธ์ และทำลายความเมตตาอย่างไร เมื่อเห็นสิ่งเหล่านี้อย่างตรงไปตรงมา ใจจะเริ่มไม่อยากแบกความคาดหวังไว้เหมือนเดิม ในทางธรรม การฝึกเช่นนี้ไม่ได้ให้ผลทันที แต่เป็นกระบวนการที่ค่อยๆ เปลี่ยนรากฐานของใจ จากใจที่ยึดและเรียกร้อง เป็นใจที่เข้าใจและปล่อยวาง จากใจที่ผูกสุขทุกข์ไว้กับผู้อื่น เป็นใจที่รับผิดชอบต่อความสงบของตนเอง เมื่อใจเริ่มฝึกเช่นนี้ ความสัมพันธ์จะไม่ใช่สนามของความคาดหวังอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นพื้นที่ของการเรียนรู้ เห็นใจ และเติบโตทางจิตใจ แม้จะยังมีความไม่สมบูรณ์ ยังมีความผิดหวังบ้าง แต่ใจจะไม่แตกสลายเหมือนเดิม เพราะใจมีหลัก มีสติ และมีธรรมะเป็นที่พึ่ง
เมื่อการฝึกใจดำเนินมาถึงจุดหนึ่ง ใจจะเริ่มสัมผัสได้ด้วยตนเองว่า ความทุกข์จากการคาดหวังคนไม่ได้หายไปเพราะโลกเปลี่ยน แต่เพราะใจเปลี่ยนวิธีอยู่กับโลก ใจเริ่มไม่เรียกร้องคำอธิบายจากทุกการกระทำ ไม่เรียกร้องความแน่นอนจากสิ่งที่ไม่เที่ยง และไม่เรียกร้องความเข้าใจจากทุกคนเหมือนเดิม การเปลี่ยนแปลงเช่นนี้อาจไม่หวือหวา แต่ลึกและมั่นคง การอยู่กับผู้คนโดยไม่ทุกข์ ไม่ได้หมายถึงการตีตัวออกห่าง ไม่ได้หมายถึงการทำใจเฉยชา หรือปิดกั้นความรู้สึก แต่หมายถึงการอยู่ด้วยใจที่รู้จักขอบเขต รู้จักประมาณ และรู้จักวางใจให้ถูกต้องตามความเป็นจริง ใจที่วางถูกจะไม่บีบคั้น ไม่กดดัน และไม่ทำให้ความสัมพันธ์กลายเป็นภาระของชีวิต ในทางธรรม การปล่อยวางอย่างแท้จริง เริ่มจากการยอมรับว่า เราไม่สามารถควบคุมความคิด ความรู้สึก และการกระทำของผู้อื่นได้ แม้จะใกล้ชิด แม้จะรัก แม้จะหวังดีเพียงใดก็ตาม การยอมรับนี้ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่เป็นปัญญาที่ทำให้ใจหยุดดิ้นรนกับสิ่งที่เกินอำนาจของตน เมื่อใจยอมรับว่าไม่สามารถควบคุมผู้อื่นได้ ใจก็จะหยุดพยายามเปลี่ยนใครเพื่อให้ตนเองสบายใจ ใจจะหันกลับมาดูแลสิ่งที่ควบคุมได้ คือท่าทีของตน คำพูดของตน และการวางใจของตนเอง เมื่อใจหันกลับมารับผิดชอบสิ่งเหล่านี้ ความสงบจะเริ่มปรากฏขึ้นอย่างเงียบงัน การปล่อยวางในความสัมพันธ์ยังหมายถึงการเลิกเอาความคาดหวังเป็นเงื่อนไขของความรัก ใจจะเริ่มรักโดยไม่ต่อรอง ไม่ตั้งข้อแลกเปลี่ยน และไม่วัดคุณค่าของตนจากการตอบสนองของผู้อื่น ความรักเช่นนี้ไม่ทำให้ใจอ่อนแอ แต่ทำให้ใจเข้มแข็ง เพราะใจไม่ผูกความสุขไว้กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เมื่อใจไม่เอาความคาดหวังเป็นเงื่อนไข ใจก็จะไม่รู้สึกถูกทอดทิ้งง่ายๆ ไม่รู้สึกถูกละเลยง่ายๆ และไม่รู้สึกว่าตนเองไร้ค่าเพียงเพราะอีกฝ่ายเปลี่ยนไป ใจจะเริ่มเห็นว่า คุณค่าของตนไม่ได้ขึ้นอยู่กับการได้รับ หรือไม่ได้รับจากใคร แต่ขึ้นอยู่กับการรู้จักตนเอง และการรักษาใจให้ถูกต้องตามธรรม ในชีวิตจริง การปล่อยวางไม่ได้แปลว่าความคาดหวังจะไม่เกิดขึ้นเลย บางครั้ง ความคาดหวังยังคงเกิดขึ้นตามความเคยชินของใจ แต่ความแตกต่างคือ ใจจะไม่หลงตาม ไม่ขยาย และไม่เอาความคาดหวังนั้นมาเป็นตัวตัดสินคุณค่าของความสัมพันธ์ ใจจะเห็นมันเป็นเพียงอารมณ์หนึ่งที่ผ่านเข้ามาแล้วผ่านไป เมื่อความคาดหวังเกิดขึ้น ใจที่ฝึกดีแล้วจะไม่รีบโทษ ไม่รีบพูด และไม่รีบตัดสิน แต่จะหยุดดู หยุดฟัง และหยุดอยู่กับความรู้สึกนั้นอย่างอ่อนโยน การหยุดเช่นนี้ทำให้ความคาดหวังไม่กลายเป็นคำพูดที่บาดใจ ไม่กลายเป็นการกระทำที่ทำร้ายกัน และไม่กลายเป็นบาดแผลใหม่ในความสัมพันธ์ การอยู่กับผู้คนโดยไม่ทุกข์ยังต้องอาศัยความเข้าใจในความแตกต่างของมนุษย์ แต่ละคนมีวิธีคิด วิธีรู้สึก และวิธีแสดงออกไม่เหมือนกัน การที่ใครบางคนไม่เป็นอย่างที่ใจเราคิด ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ดี หรือไม่จริงใจ แต่แปลว่าเขาเป็นเขา และเราก็เป็นเรา เมื่อใจยอมรับความแตกต่างนี้ได้ ใจก็จะไม่พยายามหล่อหลอมผู้อื่นให้เหมือนตน ในทางธรรม ความเข้าใจเช่นนี้เรียกว่า เห็นตามเหตุปัจจัย เห็นว่าทุกการกระทำมีที่มา มีเงื่อนไข และมีข้อจำกัดของมันเอง เมื่อเห็นเช่นนี้ ใจจะอ่อนลง ไม่แข็ง ไม่ตัดสิน และไม่แบกความโกรธเคืองไว้โดยไม่จำเป็น การคืนอิสรภาพให้กับใจคือการดึงความสุขกลับมาไว้ในมือของตนเอง ไม่ฝากไว้กับคำพูด การกระทำ หรือท่าทีของใคร การคืนอิสรภาพนี้ไม่ได้ทำให้เราเห็นแก่ตัว แต่ทำให้เรารู้จักดูแลใจอย่างรับผิดชอบ เมื่อใจไม่ต้องรอให้ใครมาทำให้สุข ใจก็จะเริ่มสัมผัสความสงบจากภายใน ใจที่เป็นอิสระจะอยู่กับผู้คนด้วยความเบา แม้จะรักก็ไม่กลัวเสีย แม้จะผูกพันก็ไม่ยึดติด และแม้จะผิดหวัง ใจก็ไม่แตกสลาย เพราะรู้ว่าความผิดหวังเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์ ไม่ใช่ความล้มเหลวของชีวิต ในความสัมพันธ์ ใจที่วางได้จะไม่ถามว่าเขาควรเป็นอย่างไร แต่จะถามว่าเราควรวางใจอย่างไร ใจจะไม่รอให้ใครเปลี่ยน แต่จะฝึกเปลี่ยนมุมมองของตนเองให้สอดคล้องกับความจริงมากขึ้น เมื่อใจตั้งคำถามเช่นนี้ ชีวิตจะเริ่มเบา และความทุกข์จะค่อยๆ ลดบทบาทลง ธรรมะไม่ได้สอนให้เราหลีกหนีผู้คน แต่สอนให้เราอยู่กับผู้คนโดยไม่หลง อยู่โดยไม่ยึด และรักโดยไม่ทำร้ายใจตนเอง ความสัมพันธ์จึงไม่ใช่เครื่องมือพิสูจน์คุณค่า แต่เป็นสนามฝึกสติ ปัญญา และเมตตา เมื่อใจเรียนรู้บทเรียนนี้ ความคาดหวังจะค่อยๆ กลายเป็นความเข้าใจ ความเรียกร้องจะค่อยๆ กลายเป็นความยอมรับ และความทุกข์จะค่อยๆ กลายเป็นครูที่สอนให้ใจเติบโตอย่างเงียบงัน ในที่สุด ใจจะเข้าใจว่าการไม่คาดหวังคนไม่ได้ทำให้ชีวิตว่างเปล่า แต่ทำให้ชีวิตโปร่ง โล่ง และเป็นอิสระ ใจจะไม่ต้องเฝ้ารอ ไม่ต้องน้อยใจ และไม่ต้องเจ็บซ้ำกับเรื่องเดิมๆ เพราะใจได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับความจริงอย่างสงบ นี่คือผลของการเดินตามหลักธรรมะอย่างค่อยเป็นค่อยไป จากความทุกข์เพราะคาดหวังคน สู่ความสงบเพราะเข้าใจธรรมชาติของใจและโลก และเมื่อใจเข้าใจเช่นนี้แล้ว ไม่ว่าผู้คนจะเป็นอย่างไร ใจก็ยังคงสงบอยู่ได้